จังหวัดชุมพร เป็นจังหวัดที่มีพื้นที่ปลูกทุเรียนมากเป็นอันดับหนึ่งของภาคใต้ เพราะเป็นพื้นที่ที่มีความชื้นเหมาะสม และในปัจจุบัน การปลูกทุเรียนมีต้นทุนค่อนข้างสูง เนื่องจากปัจจัยการผลิตทางการเกษตร ได้แก่ ปุ๋ยและสารกำจัดศัตรูพืชชนิดต่างๆ มีราคาเพิ่มสูงขึ้น และเนื่องจากการระบาดของโรคเป็นจำนวนมาก จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดความเสียหายจากการยืนต้นตายของต้นทุเรียน และปุ๋ย ซึ่งเป็นอีกหนึ่งปัจจัยในการผลิตที่สำคัญ มีราคาพุ่งสูงขึ้นถึงสองเท่าตัว จึงส่งผลให้ต้นทุนการผลิตของเกษตรกรเพิ่มสูงขึ้น ในขณะที่ราคาขายผลผลิตทางการเกษตรไม่ได้เพิ่มขึ้นตามราคาต้นทุน ดังนั้น สถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทย เล็งเห็นถึงความสำคัญและความจำเป็นในการช่วยเหลือเกษตรกรในการลดต้นทุนการผลิตและเพิ่มช่องทางการตลาดให้แก่เกษตรกรผู้ปลูกทุเรียน จึงได้มีการนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมมาถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับเกษตรกร
ปัจจุบันเนี่ยก็จะมีปัญหาในเรื่องของต้นทุนการผลิตที่เพิ่มสูงขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของปุ๋ยนะคะ ราคาปุ๋ยเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นทวีคูณอย่างน้อย สอง เท่าขึ้นไปค่ะ แล้วแต่พื้นที่นะคะ ปัญหาสำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือในเรื่องของโรคนะคะ ซึ่งทำให้มีการยืนต้นตายของทุเรียนเนี่ยเป็นจำนวนมากนะคะ ซึ่งเกษตรกรเองเขาก็แก้ไขปัญหาโดยการที่ใช้สารเคมีในการกำจัดโรค
ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือโรคไฟทอปธอร่ากับฟิวซาเรียมนะคะที่ระบาดหนักในช่วงที่ผ่านมา สอง ปี
ซึ่งทำให้ทุเรียนหลายๆแปลงหลายๆหลายๆที่หลายแห่งเนี่ย มันเกิดการช็อกเรื่องของทุเรียนแล้วก็ทุเรียนมันก็ตายนะครับ
ปัญหาต้นทุนการผลิตสูงโดยเฉพาะ ปุ๋ยเคมี ซึ่ง ราคาสูงจากเดิมประมาณ สาม เท่าถึง สี่ เท่าตัวค่ะ
ทางเราเนี่ยก็เลยเข้ามาช่วยแก้ปัญหา สอง จุดนี้นะคะ ก็คือในเรื่องของการใช้ปุ๋ยเคมี อินทรีย์ซึ่งเป็นสูตรโดยของววเนี่ยค่ะ โดยการ ใช้ตามค่าวิเคราะห์ดินที่ทางเรานำดินไปวิเคราะห์ให้นะคะ แล้วก็จะมีในเรื่องของ การใช้สารชีวพันธุ์นะคะ ซึ่งทางววเนี่ยก็จะได้มาส่งเสริมในเรื่องของการขยายชีวพันธุ์ให้ชุมชนใช้เองนะคะ ซึ่งก็จะเป็นการลดต้นทุนทั้งสองส่วนนี้
กระบวนการผลิตและแนวทางการถ่ายทอดเทคโนโลยี ขั้นตอนการขยายสารชีวพันธุ์ด้วยถังขยายชีวพันธุ์ระดับชุมชน หนึ่ง เตรียมถังหมักชุมชน โดยการเติมน้ำ สองร้อย ลิตร เติมคลอรีนเข้มข้น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบ กรัม แช่ทิ้งไว้ข้ามคืน และไขน้ำทิ้งเหลือปริมาตร หนึ่งร้อยห้าสิบ ลิตร สอง ทำการขยายหัวเชื้อ โดยเทหัวเชื้อและนมลงไปในถังหมัก ปิดฝา และทำความสะอาดด้วยแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้กระดาษซับให้แห้ง และเปิดระบบให้อากาศ ซึ่งระยะเวลาในการขยายเชื้อไตรโครเดอร์มา บี เอส และ บี ที คือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สาม การตรวจสอบคุณภาพของเชื้อ หุงข้าวโดยใช้ข้าวสามส่วน ต่อน้ำสองส่วน เมื่อข้าวสุก สุยเมล็ดข้าวให้ร่วนทันที จากนั้นตักข้าวใส่ถุง หนึ่งในสี่ของถุง ทิ้งไว้ให้เย็น ทำการหยดเชื้อเหลว สิบ มิลลิลิตร ลงในข้าว เจาะรู ห้าถึงสิบ รู โดยใช้เข็มสะอาด เพื่อให้อากาศเพียงพอต่อการเจริญเติบโตของเชื้อ นอกจากเทคโนโลยีการผลิตปุ๋ยอินทรีย์เคมี และสารชีวพันธุ์แล้ว การเพิ่มช่องทางการตลาดก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ทางววเห็นความสำคัญในการช่วยเพิ่มรายได้ให้แก่เกษตรกรและชุมชน คือขั้นตอนการขายสินค้าเกษตรออนไลน์ เรียนง่ายขายได้จริง หนึ่ง เปลี่ยนชื่อกลุ่มจากวิสาหกิจชุมชนทุเรียนคุณภาพเนิน สี่เก้าหนึ่ง เป็นวิสาหกิจชุมชนทุเรียนดิจิทัลชุมพร สอง ออกแบบโลโก้กลุ่มเพื่อไว้ใช้ในการสร้างแบรนด์ให้เป็นที่จดจำ สาม ถ่ายทอดเทคนิคการขายสินค้าเกษตรออนไลน์ และการสร้างมูลค่าของสินค้า เช่น การถ่ายภาพ การตัดต่อวิดีโอ สี่ ถ่ายทอดเทคนิคการไลฟ์จำหน่ายสินค้าเกษตร ผ่านช่องทางออนไลน์ ซึ่งสามารถเข้าถึงผู้บริโภคได้อย่างรวดเร็ว
จุดเด่นของเราก็คือเป็นการลดต้นทุนการผลิต ซึ่งถ้าใช้ปุ๋ยอินทรีย์เคมีตามค่าวิเคราะห์ดินของววเนี่ยก็จะลดต้นทุนไปประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะคะ ส่วนเรื่องสารชีวพันธุ์เนี่ยถังขยายชีวพันธุ์ของววเองเนี่ย มันเป็นพิธีการที่กลุ่มสามารถนำไปใช้เองได้ง่ายนะคะ และได้เชื้อที่มีคุณภาพนะคะ แล้วก็ เชื้อที่ได้เนี่ยก็สามารถนำไปใช้ได้โดยสะดวกและง่ายค่ะ ผลลัพธ์ก็คือจะช่วยให้เกษตรกรนะคะลดต้นทุนการผลิตก็จะเป็นการเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรและชุมชนนะคะ แล้วก็การลดการใช้สารเคมีนะคะ ก็จะมีผลดีต่อทั้งเกษตรกรเองนะคะ ผู้บริโภคแล้วก็สิ่งแวดล้อมค่ะ อยากฝากถึงเกษตรกรนะคะว่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการใช้ปุ๋ยหรือการใช้สารเคมีอะค่ะ อยากให้นำเทคโนโลยีหรือนวัตกรรมใหม่ๆเนี่ยค่ะเข้ามาปรับใช้เราจะช่วยสามารถลดต้นทุนการผลิตได้เยอะนะคะ ก็จะทำให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้นค่ะ
ค่ะขอบคุณสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยนะคะที่เข้ามาสนับสนุนกลุ่มทุเรียนดิจิตัลชุมพรค่ะ
ขอขอบคุณสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยเป็นอย่างสูงนะคะ ที่ได้เข้ามา support ให้ความรู้กับเกษตรกร
ครับต้องขอขอบคุณไปยังสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยครับที่ได้ส่ง คณะอาจารย์นะครับคณะวิจัยเนี่ยได้มาลงมาวิจัย แล้วก็ให้องค์ความรู้เหล่านี้กับเกษตรกร ซึ่งสามารถจะนำองค์ความรู้เหล่านี้ครับไปพัฒนาในเรื่องของการใช้สารชีวภัณฑ์ต่างๆเนี่ยครับได้อย่างดีเยี่ยมเลยครับ
สถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทย มุ่งเน้น พัฒนา วิจัย และส่งเสริม การนำเทคโนโลยีและนวัตกรรม มาประยุกต์ใช้ในภาคเกษตรกรในพื้นที่ เพื่อสร้างแรงขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจจากการพัฒนาสินค้าเกษตรจากฐานราก ด้วยนวัตกรรม วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีอันจะเป็นกลไกสำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม และจัดการปัญหาชุมชน ด้วยการพึ่งตนเองได้อย่างยั่งยืน